สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการใหม่หมีพยากรณ์นะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในช่วงการทำนายกันนะครับ วันนี้นะครับเรามาดูกันนะครับผมว่าทั้ง สิบสอง ราศีภาพรวมประจำเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะเป็นอย่างไร เราไปดูกันเลยครับ เรามาดูราศีมังกรกันเลยนะครับ การงาน การเงิน ความรัก และโชคลาภนะครับผม เรามาเริ่มจากการงานเลยนะครับ การงานถือว่าดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับชาวราศีมังกรนะครับผมเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นได้เงินก้อนโตและก็มั่นคงผู้ใหญ่มองเห็นเรานะครับไม่มีไพ่เสียเลย เพราะว่าคุณเนี่ยปกติแล้วชาวราศีมังกรจะเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความมั่นคงมากๆนะครับผมแล้วก็จะค่อนข้างวางแผนค่อนข้างดีเลยนะครับผมนะวางเป็นหลักเป็นตอนเป็นขั้นเป็นตอนว่าแบบเราจะต้องไปยังไงต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยความสำเร็จเนี่ยคุณรู้อยู่แล้วล่ะว่ามันกำลังจะมานะครับผมเพราะฉะนั้นก็ทำต่อไปเพราะว่าคุณจะได้รับมันในช่วงธันวาคมนี้นะครับผมนะผู้หลักผู้ใหญ่เขาตึงๆยังไงเราก็ใช้ความน่ารักความอ่อนหวานของเราเข้าหาเขานะครับผมจะนำความเมตตาและความสำเร็จมาให้เรานะครับโอเคค่อนข้างเด่นดังค่อนข้างดีเลยนะครับผมนะงานที่คุณได้รับเนี่ยอาจจะค่อนข้างใหญ่โตหน่อยเขาก็เลยอาจจะจับตามองคุณเป็นพิเศษแต่ว่าคุณเป็นคนที่มีความตั้งใจดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผ่านมันไปได้แน่นอนนะครับผมนะการเงินเนี่ยโอเคไม่เป็นไรนะครับผมให้รางวัลกับตัวเองบ้างนะครับผมนะช่วงนี้การเงินของคุณเนี่ยค่อนข้างเด่นอยู่แล้วนะครับผมแล้วคุณก็มีโอกาสเนี่ยได้ให้รางวัลตัวเองให้รางวัลชีวิตตัวเองบ้างก็ดีครับผมนะแต่ว่าอยากจะให้ระวังนิดหนึ่งนะครับผมแวะไปตรวจสุขภาพนิดหนึ่งก็ดีนะครับผมนะหรือว่าไปเอ่อแก้เคล็ดด้วยกันนะครับผมไปทำฟันก็ดีเหมือนกันนะครับผมนะสำหรับการเงินนะครับ ต่อไปนะครับผมความรักบ้างนะครับผมความรักสำหรับชาวราศีมังกรนะครับ โอเคก่อนหน้านี้นะครับผมคุณก็ชิลๆเนาะแต่ว่าพอถึงธันวาคมแล้วเนี่ยงานเยอะงานหนักงานปังนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรื่องความรักเนี่ยอาจจะมีน้อยลงสำหรับคนที่โสดนะครับผมนะอาจจะนิ่งๆไปก่อนนะครับแต่ถ้าท่านใดนะครับผมนะ มีความรักแล้วมีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้วนะครับผมนะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคเพียงแต่ว่าคุณเนี่ยจะค่อนข้างหนักไปเรื่องของการงานเช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยหาเวลาเติมความหวานให้ซึ่งกันและกันนะครับผมก็จะดีเหมือนกันนะครับผมนิ่งๆบ้างชิลๆบ้างไม่เป็นไรแต่ว่าเน้นๆเติมความหวานให้กันก็ดีเหมือนกันนะครับผมโอเคต่อไปนะครับผมโชคลาภสำหรับชาวราศีมังกรนะครับ โชคลาภมาดูกันนะครับผมนะดีครับ ดีครับผมสุดท้ายเป็นยังไงดีครับผมนะดียังไงเรามาฟังกันนะครับเอ่อโชคลาภเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะประทานนะครับผมกัลยาณมิตรที่ดีนะครับผมนะหรือว่าสิ่งต่างๆเนี่ยที่มันเอ่อเติมเต็มหัวใจของคุณเนี่ยเขาจะนำประทานมาให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไหว้ขอมาเนี่ยครับผมนะเอ่อเขาจะประทานให้คุณแล้วและเป็นสิ่งที่เขาคัดเลือกมาอย่างดีสำหรับคุณคนที่ตั้งใจนะครับชาวราศีมังกรนะครับอาจจะเป็นเรื่องของการศึกษาการลงการเรียนนะครับผมนะแต่ว่าขอเสริมไว้นิดหนึ่งโชคลาภของคุณเนี่ยมันจะไม่ได้มาทั้งหมดทีเดียวตุ้มๆนะครับผมนะอาจจะมาเป็นบางส่วนและบางส่วนคุณอาจจะต้องรอก่อนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยให้เชื่อคำว่าสิ่งดีๆเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามาบ้างไม่มาบ้างนะครับผมไม่ต้องน้อยใจโชคชะตาไปเขารับฟังอยู่และเขาเนี่ยพยายามคัดเลือกสิ่งดีๆให้คุณทั้งนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นรอหน่อยรอนิดรอหน่อยได้นะครับผมนะ สุดท้ายแล้วนะครับผมนะไพ่อยากบอกอะไรกับชาวราศีมังกรนะครับ ไพ่อยากบอกอะไรกับชาวราศีมังกรประจำเดือนธันวาคมนี้นะครับผมนะ โอเคนะครับ ก็ เพื่อนกัลยาณมิตรนะครับผมจะนำสิ่งดีๆมาให้คุณจะมีโอกาสได้ไปเจอคนค่อนข้างเยอะนะครับผมนะมีโอกาสได้สร้างสังคมสังคมสำหรับชาวราศีมังกรนะครับผมนะออกไปพบเจอคนให้ได้มากที่สุดเพราะว่าเขาจะนำความช่วยเหลือนะครับผมหรือว่าโอกาสดีๆมาให้คุณนะครับเอ่อก่อนหน้านี้เครียดมาเยอะแล้วนะครับผมตอนนี้ถึงเวลาที่คุณจะได้แบบได้รับสิ่งดีๆแล้วแล้วโอกาสดีๆเนี่ยมันจะมาเมื่อไหร่ไม่ทราบนะครับผมขึ้น The Tower ขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยให้รับโอกาสดีๆและสิ่งดีๆที่จะเข้ามาหาคุณนะครับเพราะเราก็ไม่ทราบว่ามันจะสิ่งดีๆนั้นน่ะมันจะมาเมื่อไหร่ก็ให้แบบอันไหนรับได้ก็รับให้หมดจะดีกว่านะครับผมนะแล้วก็เอ่อเนื่องจากการงงการงานยุ่งนะครับผมก็ระวังนะครับผมเวลาเราเหนื่อยๆเนี่ยอาจจะมีโอกาสทะเลาะกับคนได้นิดนึงนะครับผมก็อาจจะเสริมไว้นิดนึงนะครับสำหรับชาวราศีมังกรนะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคำทำนายประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับอย่างไรก็ตามนะครับผมนี่เป็นเพียงแค่คำทำนายเท่านั้นนะครับแต่สิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยคือการใช้ชีวิตด้วยความมีสตินะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ